ก็คือการเล่น ไอ จี Story แบบเป็นลูกโซ่สอนใส่รูปลงไปใน
I belong, I belong to you.
ไอ จี Story กันจ้า สวัสดีค่ะทุกคนกลับมาเจอกับเอิร์ธ earthpynn อีกแล้วนะคะ เนื่องจากตอนนี้นะคะอย่างที่เรารู้กันว่าเราเนี่ยจะต้องหยุดอยู่บ้านเนาะเพื่อเป็นการกักตัวเองไม่ให้เชื้อโควิดอ่ะมันแพร่กระจายทำให้ตอนนี้น่ะมันมีเทรนด์เทรนด์นึงเกิดขึ้นมาค่ะ ก็คือการเล่น ไอ จี Story แบบเป็นลูกโซ่ ก็คือเหมือนแท็กกันไปต่อเหมือนส่งต่อไปเรื่อยๆค่ะ ก็คือสมมติว่าเอิร์ธบอกว่าทุกคนถ่ายหน้าสด work from home อย่างเงี้ยแล้วก็แท็กไปที่เพื่อนเพื่อนคนอื่น ก็จะเล่นต่อไปกันเป็นทอดๆนะคะ แต่หลายคนบอกว่าเฮ้ยพี่เอิร์ธคะหนูเล่นไม่เป็น เพราะว่าไม่รู้ว่าจะเอารูปอะซ้อนเข้าไปใน ไอ จี Story ยังไง เพราะฉะนั้นวันนี้นะคะเอิร์ธก็เลยจะมาสอนใส่รูปลงไปใน ไอ จี Story กันจ้า บอกก่อนนะคะว่าวิธีที่เอิร์ธทำเนี่ยเป็นวิธีของ iPhone นะคะ แอบไม่แน่ใจเหมือนกันว่า Android ใช้วิธีเดียวกันไหมหรือมีวิธีการยังไงนะจ๊ะ โอเคมาเริ่มกันเลยดีกว่านะคะสำหรับ ไอ จี Story นะคะ เวลาที่เพื่อนแท็กเรามา มันก็จะขึ้นเป็นหน้าแบบนี้นี่คือเป็นวาเลนไทน์เล่นกับเอิร์ธนะคะ ก็คือเป็นแบบว่า add to your story ใช่ไหมซึ่งปกติถ้าเรา add to your story ปุ๊บ อ่ะ เราก็สามารถที่จะยืดหดยืดหดตรงนี้ได้ แต่เราจะไม่สามารถใส่รูปซ้อนซ้อนกันแบบนี้ได้นะคะ ดังนั้นค่ะวิธีที่จะใส่รูปไปก็ง่ายมากเลย ขั้นตอนแรกนะคะ เตรียม ไอ จี Story ของเราให้พร้อมค่ะ แล้วก็กดออกเลย แล้วก็ไปกันที่ photo นะจ๊ะ แล้วก็เลือกรูปที่เราต้องการค่ะ สมมติเออจะเอารูปนี้ใช่ไหมแล้วจากหลังจากนั้นค่ะ ก็กดที่มุมซ้ายตรงนี้ปุ๊บ แล้วก็ copy photo แล้วเราก็กลับมาที่หน้า ไอ จี Story ค่ะ แล้วเราก็กดเหมือนจะพิมพ์มาค่ะ แล้วก็ค้างไว้ปุ๊บ แล้วก็ place มันลงไป แค่นี้รูปก็จะเข้ามาอยู่ใน ไอ จี Story เราแล้วค่ะ หลังจากนั้นก็เลื่อนแต่งอะไรได้ตามปกติเลย แล้วก็กด Your Story เพื่ออัปโหลดลงไปเล่นกับเพื่อนๆกันค่ะ ง่ายมาก ง่ายมากจริงๆทุกคน ยังไงก็ขอให้ทุกคนดูแลสุขภาพนะคะ แล้วก็ใครที่แบบว่าออกจากกรุงเทพไปต่างจังหวัดอะค่ะ อย่าลืมกักตัวด้วยนะ กักตัวก็คือแบบว่าอาจจะกันตัวเองออกจากญาติผู้ใหญ่หรือผู้สูงอายุนิดนึง เพราะว่าเราไม่รู้ว่าเออเราอะไปบังเอิญได้รับเชื้อมาตอนนั่งรถหรือตอนที่อยู่ในกรุงเทพหรือเปล่านะคะ ดังนั้นตอนที่อยู่ต่างจังหวัดก็อาจจะกักตัวแยกออกมานิดนึง ไม่กอดยังไม่อะไรกันก่อน เพื่อที่จะป้องกันนะจ๊ะพอครบ สิบสี่ วันปลอดภัยแล้วเราก็สามารถกลับมาใช้ชีวิตเป็นปกติได้ค่ะ ก็ขอให้โรคนี้มันหายไปไวๆนะคะ เพราะว่าเอิร์ธก็เครียดมากเลยพูดตรงๆนะตรงนี้เลยว่ากูเครียดนะจ๊ะ โอเคค่ะทุกคนแล้วยังไงดูแลสุขภาพตัวเองนะคะ เราต้องรอดพ้นโควิดไปด้วยกัน เย้